ไปอยู่ตรงเกาะตรงนั้นอะทำให้เรามีบรรยากาศหลายมุมที่เราจะเลือกจะเป็นโขดหินเป็นน้ำแล้วเปียไอ้แย่
นี่มันช่างแตกต่างกับฝ่ายธรรมะมากเลย
คือมันอยู่ด้วยกันเห็นหน้ากันมากเกินไปทุกวัน
นี่ไงบางทีการอยู่มากเกินไปก็ไม่ดีมันต้องมีแยกกันบ้างถูกไหม
มันเห็นหน้า ถูกค่ะแล้วเราอาจจะทำอะไรที่มันแย่กว่าการนอกใจไปอีก
อุ้ยทำอะไรอะ
อะไรอะ
กินไส้ผัว
มันอยู่ด้วยกันมันแบบ
กินไส้ผัว
มันเครียด
มันมากไปนะ
มันมากเกินไปอยู่ด้วยกันเกินไป
เพราะว่าอยู่ในเกาะเล็กๆแล้วอยู่เจอหน้ากันทุกวันนะไม่ได้เลี่ยงไปไหนเลยเพราะต้องอยู่ด้วยกันสองคน
เอามันไม่สวยงามเหมือนบูลกูนที่เราเคยดูเหรอ
เนาะบูรกูลสนุกเนอะ
บูลกูนอ่ะแบบ
การไปอยู่วัดในตัวคนเดียวของเราปกติเอาไปอยู่แล้ว7 วันอย่างเงี้ย
เขาชำนาญแล้วไง
10 วันอย่างงี้อยู่คนเดียวก็อยู่ต่ออีกสัก2 เดือนกว่าๆก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรได้ทบทวนตัวเองปกติอยู่ก็เจอแต่มีแต่อะไรก็ไม่รู้
พี่โน่พี่ลี่แล้วแบบเขาไม่ถนัดด้วยเขาไม่ถนัดอยู่บังกะโล
นี่รู้จริง
เขาถนัดอยู่ในโล
ที่วัดมันมีโรงไงถ้าเรานอนไม่หลับเรานอนในโรง
ถามหมดเลย5 คนเนี้ย
ไม่คิดจะบวชเลยเหรอ
ไม่คิดจะเข้ามาธรรมะเข้าข่มเข้าช่วยอะไรเลยเหรอ
จริงๆหนูจะเลือกบวช แต่พวกมากลากไปพวกมากลากไป หนูก็ไม่เข้าใจเพื่อนเพื่อนสะกิดเมื่อกี้หนูกำลังจะไปเนี่ยพี่เอกอะดึง
โน้
พี่ผัดไทยดึงแม่อ้วนดึง
ไม่รายการนี้ห้ามตอน
ทำไมถึงเลือกอยู่
ไม่ปกติก็อยู่กับแฟนนี้อยู่แล้วนะ6 ปีที่ผ่านมาก็อยู่กัน24 ชั่วโมงแบบนี้อยู่แล้วแล้วก็การไปอยู่ตรงเกาะตรงนั้นอะทำให้เรามีบรรยากาศหลายมุมที่เราจะเลือกจะเป็นโขดหินเป็นน้ำแล้วเปียไอ้แย่
นี่มันช่างแตกต่างกับฝ่ายธรรมะมากเลย
ฝั่งนี้คือกะจัดเต็มเลยอ่ะทุกมุมของเกาะ
ไปกัดพูดคุยทำความเข้าใจกัน
แล้วพี่อ้วนอยู่เกาะได้เหรอ
คุณลุงเชิญค่ะ
เดี๋ยวจะกระชากวิกเลยไม่เพราะอันเนี้ย
แม่
เขาไม่ตกกันนะคะอันนี้เขากระชากวิกเลย
ไม่ใครอยู่
คือผมอะเซอร์ไพรส์มาก ๆ ที่พี่อ้วนเลือกอยู่ฝั่งนี้ เพราะว่าโอเคมันมีทรายก็จริง แต่เขาไม่ถนัดเกาะเขาถนัดทะเลทรายผมก็เลยแบบเอ๊ะทำไมถึงไปอยู่ทะเล
คืออย่างนี้ที่อยู่ทะเลเพราะถ้าเกิดสมมติว่าเราสำนึกผิดใช่ไหมเราก็ต้องรู้ว่าเราทำไม่ดีเราก็ต้องขอโทษเขาไปอยู่
เราเคยทำดีเหรอ
ไม่เคยเลย ต้องเอาใจเขาหน่อยใช่ไหมเพราะว่าการมีสามีต้องให้ใจเขาอะไรที่คนที่จะอยู่ด้วยขอเป็นกระเทย
ทำไม
ไม่เอาผู้ชายผู้หญิงเลย
ไม่เอาเอากระเทย